วันนี้นะครับ เราจะมาทำ อาหารนะครับ ต้มแซ่บเล้งนะครับผม นี่ครับ ได้กระดูกหมูนะครับ มาประมาณ โลนิดๆนะครับผม ก็ ไม่เยอะนะครับ ประมาณโลนิดๆส่วนผสมนะครับก็มี หัวหอมนะครับ พริกครับผม แล้วก็ หัวหอมนะครับ แล้วก็ต้มน้ำนะครับ แล้วก็ เอาเล้ง ใส่ไปในหม้อนะครับผม ครับผมนี่ ก็ปล่อยให้ เดือดนะครับ ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง แล้วแต่ว่า ใครจะ ชอบเล้งเปื่อยและไม่ค่อยเปื่อยนะครับ บางคนชอบยุ่ยและไม่ยุ่ยนะครับผม ให้ เราจะใช้ไฟ แรงนิดนึงนะครับผม รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำต้มเล้งก็ขึ้นเป็นฟองแล้ว ส่วนผสมก็คือ เกลือ1ช้อนนะครับ ผมใส่ไปนะครับ แล้วก็ รากผักชีนะครับ ใส่ครับผม แล้วก็ หัวหอมนะครับ เราไม่มีหอมใหญ่แล้วก็หอมเล็กนะครับ ใส่ ลงไปครับ เราก็รอให้มันเดือดมากๆครับผม วิธีทำไม่ยากนะครับ สามารถทำกินได้ ต่อไปนี้ก็คือรอนะครับ รอให้ น้ำซุป มันเดือดมากๆให้เล้งมันเปื่อยๆนะครับผม หรือยุ่ยๆ รอสักนิดนะครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ เล้งกำลังจะสุกนะครับ ส่วนผสมนี่ผมใส่ไปแล้วนะครับผม ก็เหลือแค่น้ำตาลนะครับ เราก็ใส่น้ำตาล1ช้อนพอครับผม ใส่ไปครับผม รอสักครู่นะครับ ส่วนผสมไม่มีแล้วนะครับผม ต้มเล้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยคือ หัวหอมนะครับ เอาไว้โรย แล้วก็ พริกหั่นนะครับผม อาหารมื้อเย็นนะครับ เล้งของเรานะครับ เริ่มใกล้สุกแล้วครับผม ตอนนี้ก็ ร้อนและหอมนะครับผม ก็ ส่วนผสมนะครับมี คนอนะครับ คนอ หัวหอม น้ำปลา น้ำตาล มะนาวนะครับ แล้วก็ยอดผักชีนะครับรากผักชี ครับ อย่างอื่นผมไม่มีนะครับผมไม่ได้ใส่ ก็ลองมาชิมกันครับว่าจะอร่อยไหม ครับผม เดี๋ยวผมครับ รอชมติดตามนะครับ สีสันน่ากินมากครับผมนี่นะครับ ต้มแซ่บเล้งครับสูตรสมพรออนทัวร์นะครับ Channel ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม นี่ครับผม รสชาติกลิ่นหอมครับ หอมช่วยแล้วผม นี่ครับ น้ำเดือดมากร้อนๆนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ใส่ ใบหอมนะครับ ไป ครับ หอมมากครับ นี่ครับ เล้งสูตรสมพร หอมครับผม ครับอีกนิดเดียวก็จะสุกแล้วนะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ฝากติดตามครับผม ช่องสมพรออนทัวร์ Channel ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ